ไปนาตีและบอลนะคะเชิญด้านในได้เลยจ้ะ มาแล้วนะจ๊ะ คนต่อไป อ่าน้องแปลนของเรานั่นเองแปลนฮัลโหล หันไปมองในจังหวะที่เสาบังพอดีเลยนี่ หนึ่งหนุ่มร่าเริงของเรานะจ๊ะยิ้มอยู่ตลอดเวลาแปลนฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตรงกลางถ่ายรูปเลยค่ะพี่แปลนมา นี่ น่ารักมาก เรียบร้อยนะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องแปลนหน่อยค่ะแปลนขอบคุณค่ะ นี่ต่อมานะคะหนึ่งศิลปินของเราน้องภูพิษเบสค่ะ นี่น้องภูของเรานะคะ น่ารักมากเลยนี่ สวัสดีค่ะน้องปูสวัสดีค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะร่วมถ่ายรูปตรงกลางกับ backdrop สักนิดนึงนะคะนี่สวัสดีค่ะ และศิลปินของเรานะคะยังลงกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ